โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้อาอยู่ที่ที่ราชบุรีนะครับ พอดี อ่ามีเพื่อนที่รู้จักก็คือพี่อีทนะครับ พี่อีทคนที่ทำกับข้าวเก่งๆที่เราเคยไปถ่ายคลิปทำกับข้าวกันเนี่ย พี่เขาไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับ ในอ่า ชัดประหวายในราชบุรีนี่แหละ แต่ว่าอยู่ในอ่าสำนักสงฆ์ที่อยู่ในป่านะครับ ก็เลยแกก็เลยทักมาว่าเฮ้ยซันมาเที่ยวไหมมาดูวัดอ่าไม่ได้เรียกว่าวัดต้องเรียกว่าสำนักสงฆ์ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ในป่าอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยมีความเห็นว่าเฮ้ยน่าไปนะแล้วเราก็ช่วงนี้ก็คือ อ่ายังได้หยุดงานอยู่นะครับ ก็ก่อนที่จะเปิดไปเรียนเนี่ย เปิดว่าที่โรงที่ทำงานผมที่โรงเรียนผมเนี่ยเขาก็แจกเป็นเหมือนถุงยังชีพนะครับ ก็กะว่าเอามาให้พวกผมแจกนี่แหละ แต่ว่าอ่าปกติเราก็จะไปให้ชาวบ้านตามบ้านเนาะแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่สำนักสงฆ์แล้วก็จะติดอ่า ของพวกนี้แหละไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปให้ชาวบ้านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปคุยกับพระที่ดูแลที่นั่นก่อนถ้าเขามีอ่าชาวชาวบ้านแถวนั้นนะครับ ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นของเป็นของเนี่ยก็จะเอาไปมอบให้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศก็ทริปนี้ก็อาจจะไม่ได้เง้นๆนะครับ แต่ว่าเพราะว่าของมันหนักนะมันเป็นพวกข้าวสารน้ำหนักมันเยอะนะครับ มันก็ขนลำบากนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าการเดินทางที่เราจะขนของอะมันจะเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับของที่จะไปถวายแล้วมีเก้าชุดใช่ไหมครับคุณน้องมุม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นคุณครูที่ทำงานเอาเป็นหกนะครับ
ไม่ใช่ค่ะหกค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปแบ่งให้วัดบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องถามก่อนว่าบางทีวัดเขาขาดเหลือหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากให้กับคนที่ขาดเหลือจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
นี่ก็มีข้าวสารตาหง เห็นไหมครับ การทำบุญเนี่ยนะมันจะทำให้เราเจริญ
ค่ะ ถูกค่ะ ข้าวสารอันนี้ตาหง น้ำหนักเจ็ดจุดห้ากิโลกรัมค่ะ
ใช่เนี่ยแล้วก็
คุณก็ยกได้สบายคุณยกทั้งสี่ถุงเลยสิ
ผลพวงการไม่ออกกำลังกายก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ ข้างในถุงเปิดในถุงค่ะ
อันนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวรีวิวหน่อยสิครับ
อ่าในถุงก็จะมี
นี่ต้องขอขอบคุณสังคมณฑลราชบุรี
ค่ะ
ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะชัวร์ มี
ว้าว่
อะไรเนี่ยบะหมี เส้นหมี่ขาว วาย วาย เจ เพราะช่วงนี้ต้องทานเจด้วยอ่า
อ๋ออันนี้คือ
เอ่ม
ขนมลิ้นจี่
ลิ้นชี flavor <laughs> ขนมลิ้นจี่
ช่างมันนะครับ นี่น้ำมัน
น้ำมันค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะไปมอบ นี่คือ
ฟ้าทลายโจรใช่ไหม
วิตามินซีปะอ่านออกปะเนี่ยคุณอะ
โอเค วิตามินซี
อันนี้คือมรกต
อุ้ย ฉันอยากได้วิตามินซี
น้ำมัน เอ๊ะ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  เอานี้ก็คือ
น้ำปลาเจไหมคะ
น้ำปลา เจตาเด็กสมบูรณ์เลยหน้าเหมือน
อ๋อเจนะคะ
ด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปคู่กับคุณมุ้งก่อนว่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
จะใต้ยังไงล่ะคะ
ก็ตั้งกล้องสิค่ะ
โหลำบากไม่มีอุปกรณ์เลย
ไม่เป็นไรค่ะกล้อง iPhone ดิฉันมีค่ะเราก็จับเวลาได้
อ่ะอย่าเพิ่งลงนะคะช่วงนี้ลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาดราม่ากันได้อ่ะเดี๋ยวผมยกใส่รถก่อนแล้วไปถ่ายหลังรถดีกว่า
ค่ะ โอเคค่ะว่าเป็นสะพานบุญให้ให้ให้คุณไง
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยโอ้โหวิวสวยงามมะ
อ่าเนี่ย โอเคค่ะ
เอากล้องที่ช่วยมาเนี่ย
โอเค
นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะไปทำบุญกันนะครับต้องขอบคุณครูมุมจากโรงเรียนดรุณาราชบุรีวิทยาศึกษาด้วยนะฮะโอเคนะฮะ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ
อันนี้ครับนี่ก็จะเป็นของที่เราจะไปทำบุญนะก็มีมาม่านะครับอันนี้คือได้หกชุดก็ชุดใหญ่เลยเดี๋ยวก็จะไปแบ่งให้กับช่วงที่เป็นโควิดนะก็เดี๋ยวเราก็ไปแจกนะครับโอเคประมาณนี้แต่ว่ารอบนี้น่าจะเป็นเอาแจ๊สไปแล้วล่ะเพราะว่ารถมันหนักมาก ดูสิ หลังแอนเลยครับท่าน โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูก่อนนะครับว่าเอาไปให้ใครบ้างนะครับก็เอาให้กับคนที่เขาต้องการนะครับส่วนที่เรื่องของที่จะไปให้ที่วัดที่ผมบอกไปก็คือถ้าวัดมีพอเพียงแล้วนะครับเราก็ไม่ต้อง อ่าเอาไปให้สมดนะครับก็จะแบ่งให้กับชาวบ้านแถวนั้นเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับว่าเอาไปให้ที่ไหนบ้างดูบรรยากาศการทำบุญแล้วกันนะคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นการให้นะมอบให้กับทุกคนทุกคนทุกคนนะครับโอเคจ้ะ ตอนนี้เราก็มารอคนนำทางเข้าไปที่วัดนะครับก็คือพี่อีทนั่นเองนะครับ อันนี้อยู่ที่แยกอะไรนะพี่
ชัดประวาย
แยกชัดประวายนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปของการเดินทางมาทำบุญซึ่งอยากให้มีวิดีโอนี้เก็บไว้ในเครื่องอ่าเรียกว่าอะไรนะเก็บไว้ใน playlist ของ กอหมกเที่ยวบ้างเพราะว่าไม่ค่อยมีการทำบุญอะไรเลย <laughs> ฉะนั้น คลิปนี้ก็ใครที่ได้ดูก็ขอให้ผลบุญส่งถึงท่านทุกคนนะกาลนานเทินนะเชื่อว่าคนดูจะไม่เยอะหรอกตอนนี้แต่ว่า คิดว่ามันควรจะมี <laughs> เป็นบุญกุศลติดอยู่ใน playlist ผมบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเป็นสำนักสงฆ์นะครับอยู่บนเขาเอ้ยอยู่ตีนเขานะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะนำไปนะนั่นจะเป็นรถกระบะ คันไหนสักคันหนึ่งที่จะมารับเรานะครับมีด้านหน้านะครับอันนี้ครับรถอ่าเดี๋ยวเราก็จะตามเข้าไปดูทางเส้นทางเดี๋ยวใครยังไม่เคยมาก็เดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะระหว่างนี้ขับรถเดี๋ยว จะได้ไม่อันตรายนะว่าเข้าทางไหนเดี๋ยวจะถ่ายตอนถึงทางเข้าแล้วกัน ก็เจอแยกชัดประวายหันเลี้ยวซ้ายมาทางบ้านคานะครับโอเค อ๋อนี่เข้ามาทางบ้านชัดประวายอ๋อนี่เข้าทางนักบุญอักเนส อ๋อพี่พี่ปิยะนี่คือทางที่เราเคยขี่มอเตอร์ไซค์จำได้ปะ ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยก็แสดงว่า เราน่าจะเคยผ่านมาแล้วนะครับก็ขับเข้ามาทาง ซ้ายมือนะครับเป็นทางทะลุไปตรงอ่าที่เราเคย ขับเอดูโรเส้นตรงอ่าหนองพันจันทร์นะครับก็คือเส้นที่จะทะลุไปตรงหลังอ่างเก็บน้ำห้วยไม่เต็งได้นะครับ พี่อีบอกว่าอยู่ตรงตีนเขา เป็นลักษณะเหมือนอ่าเพิ่งสร้าง
อืม
อืม แต่นี่อยู่กลางภูเขาสวยดีเนอะ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยพี่พี่เอากล้องออกไปข้างนอกได้นะเปิดกระจกได้นะ โอเค โอ้ อ๋อเป็นเหมือนสำนักสงฆ์แบบ เพิ่งสร้างขึ้นมาไม่ดูไม่ออกเลยนะ <laughs> นี่มา ปึ๊บ อ่านี่ถ้าฝนตกก็ ยาวๆไปเลยครับติดตรงนี้เฮ้ย อันนี้สำนักสงฆ์เหรอ อันนี้มันแนวใหม่นะ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ก็เริ่มเห็นกันไปด้วยกันนะ <laughs> อ่านี่มาจอดตรงนี้เขาเป็นแท่นพิธีอะไรของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ก็มาอันนี้ชื่อส สำนักสงฆ์อะไรพี่
สำนักสงฆ์อ่า มงคลทองสอน
มงคลทองสอง
ใช่ใช่
ทองสอง
ทองสอน
อ๋อทองสอน
สอนสลาเรือ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาของมาทำบุญนะ ก็เป็นสำนักสงฆ์เหมือนเพิ่งสร้างใหม่นะครับอยู่ตรงกลางไร่สับปะรดนะบรรยากาศดีมาก ยังชีพ
ถุงยังชีพ
โอ้พี่แข็งแรงเอาไปสองถุง
มีข้าวสารเสกด้วยเหรอ
เฮ้ยเสกโลโซครับ <laughs> โอเคมีเท่านี้พี่ โอเค โอ้น้องหมา ไม่มีอะไรกินมีแต่ข้าวสารหนูกินไม่ได้หรอกมันน่าจะติดคอ <laughs> ไหนก็ประมาณนี้ครับ มีมาม่าด้วยเป็นมาม่านะครับ โอเค เอาให้พ่อขอบนะครับ ครับ ก็สบายเลยพี่
เพิ่งฟังฟังเรื่องเมื่อวาน
บอก โอ้ยเอาเลยครับ
ฟังฟัง
มอบมอบให้หลวงพี่ครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา
สาธุครับโชคดีครับ
หนูอันนั้นออกไปนู้นที่ตีนเขาตรงต้นไม้ตีนเขา ไปดิน
ได้นะ
อันนี้ก็ทำต้นไม้
ใกล้ๆก็พอนะ ก็ประมาณนี้นะเป็นมาทำบุญก็เอามาฝากนะครับ โอ้ต้นสักฝั่งตรงนู้นเลยเหรอฮะก็ไกลอยู่กันนะครับ อ๋อต้นสักก็ไกลเหมือนกันนะ นะก็ประมาณนี้นะครับก็มาทำบุญนะก็เดี๋ยวมากรวดน้ำนะครับ เสร็จนะครับ ก็ วันนี้ก็โชคดีนะที่ได้ทำบุญเพราะปกติ ผมก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำบุญเข้าวัดเข้าวานะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็จะชอบทำบุญกับคนซะมากกว่านะ เดี๋ยวว่าจะเดินไป เทที่ใต้ต้นสักต้นนี้หน้าทางเข้านะครับ ก็ส่วนใหญ่ซันจะทำบุญกับ คน ส่วนใหญ่ก็จะแบบที่เราเห็นเขาน่าสงสารนะครับ เกณฑ์การทำบุญก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะว่า ถ้าเขาดู ลำบากกว่าเรา เขาหาเลี้ยงชีพด้วยความลำบากกว่าเรา แค่นั้นเลย นะเราสบายกว่าเขาก็ทำบุญนะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนั้นวันนี้ก็ เอาของมาแบ่งปันให้กับหลวงพี่นะครับ แล้วก็ หลวงพี่ก็จะเอา ข้าวสารอาหารของเรามาแบ่งปันให้กับชาวบ้านบริเวณนี้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ในวงกว้างนะครับโอเค ขอให้ผลบุญนะครับส่งถึงทุกคนนะครับความสุขมากๆครับทุกคน โอเคครับโอเคครับตอนนี้ก็ผมอยู่ที่วัดชื่ออะไรนะพี่อิท
อ่า
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์เอ่อมงคลทองสอนทองทอทอทหารทอง
ทอง มงคลทองสอน
อือฮึ
นะครับก็อันนี้เดี๋ยวให้พี่อีทแนะนำอันนี้คือ ผมมาทำบุญด้วยนะครับแล้วก็พี่อีทก็มีโอกาสมาเหมือนเป็นลูกศิษย์ที่นี่ใช่ไหม
อ่ามามาใช่ใช่มาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่แล้วก็คือมามา มาปฏิบัติธรรม กับอาจารย์กับพระอาจารย์
อ๋อ ก็คือมาช่วงนี้มาอยู่สามวัน
ใช่มาอยู่สามวัน
แล้วดวงพอดีคือผมได้ของมาทำบุญพอดีก็เลยมาปักฝากพี่อีทก็นี่ก็จะเห็นเมื่อมิถุนา
ใช่ใช่เพิ่งกำลังสร้างก็คืออาจารย์เพิ่งเพิ่งย้ายจากที่สำนักเก่ามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วพอดีก็คือในที่ตรงเนี้ยก็ อ่า ชาวบ้านเขาถวาย
โอ้วิว
ประมาณยี่สิบไร่นู่นน่ะเห็นไกลๆนู่นน่ะจะซูมถึงไหมนู่นน่ะจะเป็นวัวอยู่นู่นน่ะ
อืมวัว
นั่นอ่าใช่ใช่นะแนวชายต้นสนตรงนั้น
ก็คืออันนี้คืออ่าเขาถวายทำบุญ
ถวายให้กับพระอาจารย์ใช่
โอ้
ยี่สิบไร่
นี่ก็คือรอบๆนะพี่อีท
ใช่ใช่อันนี้ก็คือรอบๆก็ก็มีฉาบกันบ้างเป็นบางช่วงเห็นไหมฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ฉาบเลยก็คือเนี่ยเพิ่งกำลังรีบพระอาจารย์ท่าน ก็อยู่เนี่ยบางครั้งผู้อาจารย์ฉาบเองนะทำฉาบฉาบปูนเองทำอะไรเองเออเห็นในรูปเออที่ในในในเฟซของพี่ที่พี่ลงไป
อ๋อใช่เห็นรูปอยู่ เดี๋ยวก็คือใครอยากทำบุญ นะครับก็คือเป็นสำนักสงฆ์สร้างใหม่
ใช่ใช่
ก็มาได้เดี๋ยวผมแท็ก location ให้
อือฮึ
ในในในคอมเมนต์แล้วกัน
อ่าได้ได้ได้
ในคอมเมนต์เพราะว่าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงจะได้ ลบออกเปลี่ยนแปลงได้นะก็คือใครอยากมาเดี๋ยวผมทำคอมเมนต์ให้แล้วก็ใครอยากมาทำบุญ
เออเดี๋ยวก็แปะ
แปะลิงก์เป็นเป็นเป็นเบอร์
แปะแปะเลย ของพระอาจารย์ไปเลย
พระอาจารย์นะก็ใครอยากทำบุญก็ ก็ทำบุญได้
โอนเข้าบัญชีไปได้เลย
ก็คือ เนี่ยก็คือมันเหมือนเป็นวัดสร้างใหม่อ่ะอย่าเรียกต้องเรียกว่าสำนักสงฆ์
ใช่สำนักสงฆ์ใช่
สำนักสงฆ์สร้างใหม่ใครอยากเริ่มต้นมาทำบุญเหมือนทำบุญให้กับอ่าของที่เพิ่งเริ่มอ่ะนะ
อืม
ก็น่าจะได้บุญในการทำกัน
ก็ตรงนี้ที่ตรงนี้ก็กะว่าสำหรับพี่ก็คือเดี๋ยว
ประมาณ
พอหลังจากกฐินเสร็จ ในพื้นที่ตรงเนี้ย พี่ว่าก็จะมาทำ layout ให้พระอาจารย์ก็คือ จะมาทำอ่า เอาสเวย์มาทำพื้นที่เก็บพื้นที่ให้อาจารย์
อันนี้คือทางเข้าก็มีไฟฟ้ามา
รู้จักใช่ใช่ ใช่มีสายไฟสายไฟนี่ดึงดึงกันมาเองนี่ต่อกันมาเอง
ก็เข้าด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ก็คือปิดด้านนี้ก็คือเป็นตัวนี้คือยังไม่มีอะไรเลย
ใช่ ไม่มีอะไรนู่นโล่งๆไปจากนู่นเลย
นะครับ
ครับ
ก็ใครอยากมาทำบุญก็แนะนำอันนี้ผมก็มาทำเหมือนกันนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็มีแค่มีอันนี้คือมีแค่อ่าหลังหลังหลังหลักอันนี้หลังใหญ่ แล้วก็มี
ใช่ใช่
ฝั่งนู้นไปห้องน้ำ
ใช่
ห้องน้ำห้องน้ำก็เสร็จแล้วอันนี้คือ
อันนี้เป็นที่อาจารย์เตรียมไว้เป็นที่อาบน้ำมนต์
อ๋อตรงนี้
ใช่ใช่ก็จะมีเนี่ยมีมีรองมาสองลูกแล้วตอนนี้ก็คือจะทำไว้เป็นที่ไว้อาบน้ำมนต์
อื
ใช่เป็นที่อาบน้ำมนต์ก็คือพระอาจารย์ท่านก็เป็นสายปฏิบัติ
ม
นั่นนะครับก็ ลองเข้ามานะครับ location ก็เดี๋ยวน้องซันจะปักจะเอ่อจะก็คือผมขอฝากไว้นะครับว่าตัวนี้เป็นสำนักสงฆ์ที่เพิ่งกำลังเริ่มเปิดใหม่นะครับ
อ่าแชร์ location ไว้นะ
แล้วก็คือถ้าเกิดใครได้มาสัมผัสได้มารู้จักกับพระอาจารย์ก็คือ ผมยอมรับเลยนะครับว่าท่านเป็นพระสายปฏิบัตินะครับแล้วก็ เป็นพระที่แบบผมบางคนนะครับบางครั้งความรู้สึกของคนอ่ะผมพูดได้เต็มปากว่าบางครั้งปุ๊บเนี่ย มาได้เจอนะครับแต่ถ้าเกิดท่านยังไม่ได้สัมผัสนะครับ บางครั้งบางคนปุ๊บก็คือจะยึดติด ยึดติดในตรงที่แบบประเภทที่ว่า โอ้จะต้องแบบพรรษาเยอะจะต้องแบบอายุมากไม่ใช่ครับ เราเราเราจะไปดูแต่ตรงนั้นผมลองให้มาสัมผัสดูที่นี่นะครับ แล้วท่านจะเจอสิ่งที่ดีๆกลับไปนะครับเป็นเป็นสิริมงคลครับ
อ่า
ครับ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าอ่า หลวงพี่ก็อายุอายุ
ยังไม่เท่าไหร่
อ่าอายุยังน้อยนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้ามาลองคุยกันมามามา
นะครับพรรษาก็ยังไม่เท่าไหร่ ครับมามามาปรึกษามามีอะไรครับ
มาปรึกษามาลองคุยมาลองสนทนาธรรมผมต้องใช้คำนี้นะ
นะครับอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ลองมา ดูแล้วกันประมาณนี้
อือฮึ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างหายไปไหน
อ่ะช่วงนี้ก็คืออย่างช่องยังไงก็ช่องของแต่อีดีซีเนี่ยก็คือเดี๋ยวรอจังหวะสักพักนึงนะครับช่วงนี้มันก็หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับกับสถานการณ์กับ คือตัวเองด้วยก็คือไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็ถามว่าอยากจะทำต่อไหมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเดินต่อ จากที่ผ่านมาปุ๊บเนี่ย มันก็มี หลายๆเรื่องหลายๆอย่างมันทำให้ท้อมันทำให้เหนื่อยมันเป็นความรู้สึกตรงที่ว่า บางครั้งปุ๊บเนี่ย เรา เราตั้งเป้าอะไรไว้มันสูงไปมากเกินไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดพอที่มันพลาด มันก็ทำให้เหนื่อยนะครับแล้วก็คือรอจังหวะสักนิดนึงนะครับก็คิดว่าคงคงอาจจะเดินต่อนะครับยังไงก็ฝากช่องของแต่อีทอีซีดนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมส่งลิงก์ว่าใครอยากจำได้อยู่นะครับก็ช่องก็จะมีลิงก์อยู่ด้วยกันข้างล่างนะครับก็ทีเดียว
เดี๋ยวก็ อ่าใช่ใช่
นะครับก็เดี๋ยว ทิ้งวิวสวยๆของอ่าสำนักสงฆ์ชื่ออะไรนะ
อ่าสำนักสงฆ์มงคลทองศรนะครับ
มงคลทองศรนะครับก็เอาไว้ฝากให้เพื่อนๆมาถ้าใครอยากทำบุญก็วันนี้ต้องบอกก่อนว่าพอดีมาก็
ครับอ่ามงคลทองสอน
ไม่ได้เป็นสายแว้นนะวันนี้มารถยนต์พอดีขนของมาเยอะก็มาทำบุญนะครับโอเคก็เนี่ยวิวเนี่ยเนาะดูดิ
<laughs> มาทำบุญกัน
ห็นวิวสวยๆโอ้โหดู
ก็ด้านนู้นก็คือขึ้นไปปุ๊บก็คือจะเป็นสวนผึ้งไง
สวนผึ้งแล้ว
เป็นสวนผึ้ง
นะครับ
มันเป็นช่วงระหว่างรอยต่อนะตรงเนี้ยก็คือเป็นช่วงป่าหวาย
ใช่ ครับ
เป็นช่วงป่าหวายแต่จริงๆก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยขึ้นในเขตอำเภอสวนผึ้ง
อ๋อ
อันนี้ขึ้นเขตอำเภอสวนผึ้งเป็นตำบลท่าเคย
อ๋อท่าเคย
เออเป็นตำบลท่าเคยใช่ใช่
ครับก็จริงๆตรงนี้สามารถขับต่อไปเที่ยวท่าเคยได้อีก
ใช่ใช่ถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นบ้านคาโป่งกระทิงอ่าเขาขึ้นไปทางนู้น
บ้านคา อ่า
นะครับก็จะ
นะครับก็โอเคเส้นทางก็ธรรมชาติถ้าใครชอบมาทำบุญก็แบบนี้เลยโอเคขอบคุณพี่อีทด้วยนะครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่อีทพามาดูเป็นห้องน้ำที่เพิ่งสร้าง
ห้องน้ำ ใช่ใช่ที่เพิ่งกำลังสร้าง
อันนี้คือหลวงพี่อันนี้พี่อีทก็มาช่วยพระด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำสี่ห้องใช่ไหม
สี่ห้องสี่ห้องก็คือจะเตรียมรอให้ทันกฐิน เห็นพระอาจารย์ท่านก็นั่นเป็นห่วงก็ทั้งปุ๊บยังไม่
อืม อ๋อกฐินที่สามสิบเอ็ดนี้สามสิบเอ็ดตุลาหกสี่
ใช่ใช่ เนี่ยก็คืออะไรยังไม่เสร็จอะไรเท่าไหร่เลย
อ๋อนี่เป็นห้องอาบน้ำ
เออก็มีมีที่อาบน้ำด้วยมีห้องน้ำอะไรเงี้ยพระอาจารย์ก็เตรียมทำไว้ไว้ให้ทันกฐิน
อ๋อนี่วันนี้ก็สิบวันที่สิบแล้วเนาะ
นี่ก่อน ใช่ใช่ ก็คือยังยังไม่เสร็จก็คือ ยังอะไรก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่
อันนี้ก็คือมาใครอยากจะมาช่วยทำบุญนะอันนี้ก็วัดใหม่อ่ะนะเอ๊ะสำนักสงฆ์ใหม่
ใช่ใช่ เออสำนักสงฆ์ใช่
ต้องใช้คำว่าสำนักสงฆ์นะครับต้องเรียกผมก็ติดปากวัดนะ อ๋อนี่ก็คือใหม่ๆเลย
เนี่ยก็คืออันนี้ก็คือเป็นชาวบ้านมาช่วยกันฉาบปูนกันกลางคืน
ก็คือชาวบ้านที่เนี่ยนะเอาเวลาเขาเลิกเลิกทำสวนทำไร่ก็มาช่วย
ใช่ใช่ อืมมาช่วยมากันมากันด้วยใจไงมา
อ๋อ
อืมมาช่วย
อันนี้ถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาช่วยด้วยใจก็มาเป็นปัจจัยได้
อืมก็มาทำบุญร่วมกันก็คือ
ก็ทำให้ดูนะครับนี่ผมก็แวะมาพอดีคลิปจะได้มีคลิปทำบุญในช่องของผมบ้างเหมือนที่กล่าวไปข้างต้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่างนี้พี่ฉาบ พี่ฉาบเองฝั่งนี้ ที่มาช่วยพระอาจารย์
อ๋อ
ฝั่งด้านหลังปุ๊บเนี่ยอาจารย์ฉาบเองหมดเลยนะ
อืม
อาจารย์ฉาบเองหมดเลยนะทำเองหมดเลย
อันนี้พระทำเองเลย
เออนี่อาจารย์ทำเองฉาบเองหมดเลย
เห็นไหม
อืม
ก็คือพระเขาก็ทำด้วยความตั้งใจอยากจะมีทำสำนักสงฆ์ของตัวเองนะขึ้นมาใช่ไหมฮะ
แต่ว่ายัง
ก็ได้มามาอยู่ตรงนี้นะครับก็โอเคก็เหมือนประมาณผมก็มารู้จักพี่เจ้จังหวะอย่างที่บอกคือดวงจังหวะได้มาทำบุญพอดี นะเนี่ยดูดิ เพิ่งมาไป <laughs> มาใหม่ๆเลย
อืมใช่ใช่เพิ่งมา
นะครับใครอยากมาร่วมทำบุญก็มาที่นี่ได้นะครับนะ
เดือนไป อ๋อ
นะก็ยัง
ดูหลังคา ดูหลังคาของพระอาจารย์เห็นไหมนะก็คือสี
สีผสม
สี
<laughs> มีอะไรใช้ไปก่อน
อืมใช่ใช่ก็ต้องเป็นแบบนั้น
นะมีอะไรใช้ไปก่อนนะครับก็เนี่ยใครอยากทำบุญร่วมปัจจัยก็ประมาณนี้นะผมก็บอกบุญกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพในโบสถ์นิดหน่อยไอ้ในวัดไอ้ใน สำนักสำนักสงฆ์พูดไปอีกแล้ว นะเดี๋ยวก็ไปเก็บภาพในสำนักสงฆ์สักนิดนึงก็เดี๋ยวฝากให้เพื่อนๆนะใครอยากมาทำบุญก็นะ
ในประปาก็คือยังไม่มีเลยนี่ก็คือเพิ่งต่อ
ประปาก็ยังไม่มีอ๋อนี่เครื่องสูบน้ำนี่
ไม่มันมีปั๊มก็คือถามว่าน้ำอะไรก็คือต่อจากต่อจากโอ่งน้ำฝนมาเลยนะ
อ๋อ
ก็คือเป็นเหมือนน้ำทดอะเข้าใจไหม
คือน้ำอันนี้แหละน้ำฝนตกมา
ใช่ใช่น้ำจากหลังคาตกลงมาก็ ไม่ได้มีน้ำใช้ก็ถามว่าน้ำไม่ใช่ประปาไม่มี
ก็คือประปาก็ไม่มี
ใช่
โอ้ตามสเต็ปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ว่าไปโอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคจ้ะ โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวจบคลิปกันวันนี้ก่อนนะครับก็ อย่างที่พี่อีทอธิบายไปนะเพื่อนๆนะก็ หลวงพี่ก็ยังแบบว่าพระที่ประจำที่วัดก็ยังอายุน้อยนะครับแต่ว่าเขามีความตั้งใจนะครับที่จะสร้างสำนักสงฆ์ที่นี่นะครับใคร จริงๆเส้นนี้คือเส้นที่ผมเคยพามาขี่ทริป ลงหนองพันจันทร์นะที่บอกไปแล้ว แล้วก็เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางผ่านวิ่งไปสวนผึ้งนะแวะมาใครอยากมาทำบุญก็ แวะได้ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับคอมเมนต์นี้แหละก็เข้าไปดูก็ผมกด อยากแวะมาเยี่ยมพระแล้วก็มาทำบุญแล้วก็เห็นสถานที่ที่พาทัวร์นะก็ยังขาดอะไรเยอะแยะเลยนะก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะประโยชน์แล้วก็บอกบุญแล้วกันนะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะฮะใครที่สายทำบุญน่าจะชอบนะครับโอเคประมาณนี้คลิปนี้นะครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม